สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครัวบอกสูตรจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมวาฟเฟิลนมสด สูตรกรอบนอกนุ่มในกันค่ะ สูตรนี้นะนุ่มนานอร่อยมากๆเลยเป็น american waffle นะคะ สามารถทานกับไอศครีมในหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยคลายร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะทานเป็นอาหารเช้า ทานคู่กับไข่ดาวไส้กรอกนะคะ ทาเนยแล้วก็โรยน้ำตาลไอซิ่งก็อร่อยเช่นกันค่ะ ยิ่งทานกับซอสคาราเมลหวานๆเข้มๆนะคะ ยิ่งอร่อยไปดูสูตรและวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ให้สังเกตระดับไฟของเครื่องทำวาฟเฟิลให้ดีๆนะคะ จะทำให้ขนมเนี่ยมีลักษณะนุ่มกรอบแตกต่างกันไปค่ะ เพื่อนๆสามารถกดดูสูตรเต็มๆนะคะ แล้วก็พิกัดของเครื่องทำวาฟเฟิลอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ถ้ามีคำถามสงสัยนะคะ หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์นะคะ หรือว่ากดติดตามแม่ครัวบอกสูตรด้วยนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ พัดก็จะเริ่มจากนำนมสดรสจืดนะคะ อุณหภูมิห้องผสมกับกรีกโยเกิร์ตหรือว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ คนให้เข้ากันดี เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเนยสดรสเค็มนะคะ หรือว่าจะเป็นเนยจืดก็ได้ นำไปละลายในไมโครเวฟครั้งละ สามสิบ วินาที จนละลายแบบนี้แล้วพักเอาไว้ให้เขาอุ่นๆนะคะ คลายร้อน นำมาคนผสมกับนมและโยเกิร์ตให้เข้ากันค่ะ พักเอาไว้นะ หลังจากนั้นเราก็มาตีไข่นะคะโดยที่ใช้ไข่ไก่สดใหม่นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ตีด้วยตะกร้อมือนะคะ แล้วก็คนผสมให้ไข่เนี่ยเริ่มแตกตัวแบบนี้ จากนั้นนะคะ แพทก็จะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปตีผสมให้เข้ากันดีกับไข่ค่ะ แพทจะตีไข่ไก่และน้ำตาลทรายนะคะ จนไข่เนี่ยเริ่มมีสีจางลงนะคะ แล้วก็เริ่มซีดลง น้ำตาลทรายเนี่ยเริ่มละลายลงนะคะ เราจึงจะนำส่วนผสมอื่นๆมาผสมเข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเครื่องตีมือก็ได้นะคะ ขนมเนี่ยก็จะยิ่งนุ่มฟูเบายิ่งขึ้นค่ะ พักส่วนผสมของไข่เอาไว้นะคะ แพทก็จะมาผสมในส่วนผสมแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามารถใช้เป็นแป้งเค้กได้เช่นกันนะคะ ตามด้วยผงฟู เบกกิ้งโซดา แพทก็จะใส่นมผงลงไปนะคะ เป็นหัวนมผงหรือว่านมผงทั่วไปก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับขนมของเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถไม่ใส่ได้เช่นกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แพทก็จะนำส่วนของแป้งนะคะ มาร่อนใส่ในโถไข่นั่นเองค่ะ จะค่อยๆใส่ส่วนของของแห้งนะคะ ทีละน้อย แบ่งใส่สามรอบค่ะ รอบแรกเนี่ยแพทก็จะใส่แล้วก็ตะล่อมนะคะ เข้ากับไข่ให้พอเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆใส่รอบที่สอง รอบที่สามลงไปค่ะ พอถ้าเราใส่แป้งลงไปทีเดียวนะคะ แป้งเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันเราจะใส่ของเหลวที่เป็นนมโยเกิร์ตแล้วก็เนยลงไปค่ะ จะค่อยๆทยอยใส่เช่นกันนะคะ แบบนี้ค่อยๆคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน จะไม่ใส่ทีเดียวเพราะว่าตอนเราผสมแป้งกับไข่เนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นก้อนนะ เราจะใส่ทีละน้อยลงไปแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ตัวนมนะคะ แล้วก็ไข่แป้งเนี่ยเขาผสมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ วิธีนี้จะทำให้ waffle ของเราเนี่ยออกมารสชาติกลมกล่อม แล้วก็เนื้อนุ่มอร่อยดีค่ะ แพทก็จะคนผสมนะคะ จนเขาเป็นเนื้อเนียนแบบนี้เลย ไม่เห็นเป็นก้อนแป้งนะคะ หรือว่าไม่เห็นตัวน้ำมันเนยนะคะ ลอยอยู่ แล้วเราก็จะใช้ตัวพายางนะคะ ปาดก้นอ่างอีกนะคะ จนไม่เห็นคราบน้ำมันหรือว่าก้อนแป้งแล้วนะ แต่ว่าจะไม่คนนานจนเกินไป เดี๋ยวแป้งเขาจะเหนียวนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝานะคะ เราพักเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนทำนะคะ เราก็จะคนให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันก่อนค่ะ สำหรับเตา waffle ที่แพทใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเตาลายน่ารักน่ารักตอนซื้อมาเนี่ยเห็นว่าเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเตาชนิดนี้เนี่ยคือเขาไม่มีระดับความร้อนให้เราเลือกนะคะ แล้วความร้อนเนี่ยจะเป็นระดับเดียว แพทก็จะรอให้ไฟแดงนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยเขาดับลงก่อนนะ แล้วเปิดมาทาเนยละลายลงไปค่ะ กันไม่ให้ตัวขนม waffle นะคะ เขาติดก็จะทาทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะคะ ทาทุกซอกทุกมุมแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะคนแป้งนะ เราก็ตักนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้เขาเต็มนะ จะใส่ตรงที่ด้านบนจุดๆด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราปิดฝานะคะ เขาก็จะมีความคมชัดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ใส่เต็มแบบนี้ แต่ไม่ล้นนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ใช้เวลานะคะสำหรับเครื่องนี้เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ลองเช็คนาทีที่สาม เห็นว่ามีควันขึ้นที่ตัว waffle มีกลิ่นหอมออกมาเนี่ย เราก็เปิดมาเช็คได้เลยค่ะ ก็จะได้สีสวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ รอให้เขาร้อนอีกหนึ่งรอบเลยนะ จะเป็นแบบนี้ทุกเครื่องนะคะ ก็คือหลังจากที่เราเอาออกแล้ว เราก็จะพักเครื่องสักประมาณสักครู่หนึ่งนะคะ หนึ่งนาทีเนี่ยให้เขาร้อนขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ทาเนยนะ แล้วก็คนแป้งก่อนที่จะเทลงไปอีกรอบนึงค่ะ โดยที่เครื่อง waffle ตัวนี้ของแพทนะคะ ข้อเสียของเขาเนี่ยมันไม่สามารถเลือกระดับไฟได้นะ ทำให้ขนมของเราเนี่ยเขาจะมีลักษณะคืออาจจะไม่ได้กรอบนานนะคะ เหมือนกับ waffle ที่มีไฟที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำขายนะคะ หรือว่ารับประทานที่อร่อยๆกรอบๆหน่อยเนี่ย แพทแนะนำเป็นเครื่องโฮมเมดนะคะ ของวีรสุเนี่ย เขาจะมีหลายระดับ ซึ่งอบแค่ระดับ หนึ่งครึ่งถึงสองเนี่ย ภายใน สอง นาทีเขาก็จะสุก แล้วก็มีความกรอบนุ่มเสมอกันนะคะ สีสวยแล้วก็ค่อนข้างอร่อย ออกมาเนื้อสัมผัสดี กว่าที่จะเป็นเครื่องแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีความร้อนเนี่ยไม่สูงมากนั่นเองค่ะ แพทใช้เวลาอบแต่ละครั้งประมาณ สามถึงสี่ นาทีสำหรับเครื่องนี้นะ เสร็จแล้วเรานำมาผึ่งบนตะแกรงแบบนี้นะคะ จะทำให้ขนมของเราด้านนอกเนี่ยกรอบนะคะ แล้วก็ไม่แฉะนั่นเอง ขนมวาฟเฟิลตัวนี้เหมาะกับทานร้อนๆเลยนะคะ ทำเสร็จใหม่ๆด้านนอกจะกรอบข้างในนุ่มนะคะ พักทิ้งไว้เนี่ยเขาจะคลายความกรอบลงนะคะ แต่ยังคงความนุ่ม เพื่อนๆสามารถเก็บแช่ตู้เย็นนะคะ ห่อพลาสติกแรป แล้วเราก็สามารถเก็บในช่องแช่แข็งเอาไว้นะคะ ได้เป็นเดือนเลยนะ ห่อพลาสติกแรปเอาไว้หรือว่าถุงซิปล็อกนะคะ นำมาอุ่นนะคะ โดยการที่ใส่เตาอบทาเนย หรือว่าจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน หรือบนกระทะก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแม่ครัวบอกสูตรด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ